สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในโปรแกรม Excel นะ ซึ่ง ในโปรแกรม Excel ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะมี แถบต่างๆ มากมายให้เราเลือกนะ ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบ คำสั่งนะครับ นี่ก็เป็นริบบอนนะครับในส่วนของนี้จะแสดงเป็นพวก tool ต่างๆ และ toolbar แล้วกันนะครับ อันนี้ส่วน Home ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับก็จะเลื่อนไปนะครับในส่วนของคำสั่งอื่นมากมายนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถย่อขยายได้โดยกดปุ่มตรงนี้นะจ๊ะ นี่นะครับนี่ก็จะย่อนะครับเรากดปุ่ม Home อีกครั้งมันก็จะขยายนะครับ Insert ก็จะไปนะครับ แต่ที่ว่ามันจะไม่ ถาวรนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะให้มันอยู่ให้กดตรงนี้กับพินนะครับมันก็จะล็อกไปนะครับ โดยส่วนคำสั่งต่างๆแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะบางทีก็ จะมีให้เลือกเยอะนะครับบางทีก็มีน้อยนะครับเราก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้โดยกดลูกศรด้านล่างนี้ ครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ให้ปรับแต่งนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ ให้ปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงที่หลังนะ ในส่วนนี้